เมื่อกี้บอกว่า คนรอบตัวเปลี่ยนไป ไม่แน่ใจว่าในรายละเอียดเนี่ยมันเล่าลึกได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
หรือว่ามีรายละเอียดขนาดไหน เพื่อนฝูงหรือคนที่เรารู้จักอะไรแบบนี้ครับ เมื่อเราโดนคดี หนึ่งหนึ่งสอง ที่ไม่ใช่นักกิจกรรมทางการเมืองนะ
ค่ะ
มันเขาเปลี่ยนไปยังไงไหมครับ หรือสภาพแวดล้อมเราตรงนี้เขาเป็นยังไง
เอ่ออย่างแม่มายอะค่ะเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแม่มายจะขายของอยู่ในห้างนะคะที่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ
ครับครับ
แล้วคนรอบตัวเนี่ยก็จะรักแม่มากเลยคนแถวๆร้านจะรักแม่มากเลยนะคะเพราะว่าแม่หนูเป็นคนใจดีเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าพอหลังจากที่มายออกมาเรียกร้องนะคะแล้วก็โดนคดีความหนึ่งหนึ่งสอง ก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่คุยกับแม่เรา
อืม
แล้วเขาก็ไปแอบพูดไกลๆว่าเรา
อืม
แล้วก็ว่าแม่เรา
อืม
ใส่ร้ายแม่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยทั้งที่ก่อนหน้านี้เรารักกันดีมาก
อืม
ไปกินข้าวไปเจอที่บ้านแม่ก็คอยดูแลรับส่งอะไรตลอดเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วมันเห็นจริงๆมันเห็นจริงๆว่าเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างเป็นเรื่องน่าเสียใจค่ะที่ที่ ทั้ง สิ่งที่เราต่อสู้อยู่กับภาครัฐเองและการตอกย้ำจากภาครัฐเองเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิต ของเราจริงๆในการใช้ชีวิตทั่วไปของเราจริงๆด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ สูญเสียไปค่ะในในในช่วงนั้นมายคิดว่าหลายๆคนก็โดนเหมือนกัน
อืม คืออาจจะมีสภาพแวดล้อมคล้ายๆกันว่า คือถ้าพูดแบบเร็วๆคือลูกคุณโดนคดีนี้ไง ใช่ไหม จากคนที่รักกันก็อาจจะแปรเปลี่ยนว่าไม่ได้อยากรู้จัก หรือว่าไม่ได้อยากจะทำความรู้จักกันมากขึ้น ก็คือนักกิจกรรมซะส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็น
เขา
เป็นลักษณะนี้ไหม
ค่ะเอ่อบางคนเขาใช้คำเกลียดชังเลยค่ะเขาแสดงความเกลียดชังออกมาเลยแล้วเขาใช้คำด่าทอโจมตีเขาใช้คำใส่ร้าย
อืม อืม อืม
เขาเอาข้อมูลข่าวที่ไม่ได้ถูกพิสูจน์มาเล่าต่อ
อืม อืม
ในตลาดในห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่แม่มายก็ต้องค้าขายแล้วก็อาศัยอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
อืม นี่คือเป็นรายละเอียดที่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับคุณผู้ชมว่าเฮ้ยเห็นเขาออกมาเรียกร้องปราศัยกันบนเวทีจบแล้วคือมันมันเป็นยังไงหรือว่าอยู่กันยังไงต่อของปูนมีลักษณะนี้ไหมในรายละเอียดว่าคนรอบตัวเปลี่ยนไป
จริง ๆ ก็ ไม่ค่อยเท่าไรครับผมคือเหมือนเราจะต่างคนต่างอยู่มากกว่า
อืม
ก็คือว่า
อืมๆก็เป็นอีกแบบ
ถ้าสมมุติว่าใคร ใครยัง ยังดีกับเรา หรือว่ายังเหมือนเดิม คือเราก็เหมือนเดิมกับเขา
อืมๆแต่เขาแต่เขาอาจจะไม่เหมือนเดิมกับเรา
เท่านั้นเพียงแค่ เพียงแค่อุดมการณ์เราชัดเจนขึ้น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าใคร ถ้าใครยังเป็นเพื่อนกับเรา อย่างเงี้ย เราก็ยังเป็นเพื่อนกับเขา ทุกวันนี้ปูนก็ยังแบบคุยกับเพื่อนที่เรียน เรียนโรงเรียนเก่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเขาเข้ามหาลัยไปแล้ว เราก็ยังคุยกันปกติแต่
อื
แต่ใครที่คิดต่างเราก็ไม่ได้ระราน
ม
ไม่ได้แบบมา มึงต้องคิดแบบกูนะ
อืมๆ
อะไรอย่างงี้ ก็ไม่ก็ต่างคนต่างอยู่
อืมๆๆ
อืม
ถามแบบนี้มันผ่านมาสักสามปีได้เนาะที่เราคุยกันเหตุการณ์การชุมนุมที่รู้สึกว่าเป็นรอบล่าสุดแล้วก็รอบใหม่รวมถึงข้อเรียกร้องแตกต่างจากม็อบอื่นๆเลยเพราะว่าข้อเรียกร้องเราไปพูดถึงสถาบันการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปสถาบัน
ค่ะ
อ่าพี่ถามแบบนี้ถ้าย้อนกลับไปได้ณช่วงนั้นเรายังจะ เรียกร้องแบบนี้ไหม หรือว่าทำการชุมนุมออกมาชุมนุมแบบนี้ไหมฮะ ไมค์ก่อนก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปปูน
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะยังไงก็คงต้องพูดถึงเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งนะคะ
อืม อืม
และถึงแม้ไม่ใช่ พวกคนที่ออกมาในยุคหกสามออกมาพูดเนี่ยหมายคิดว่าเมื่อเมื่อเวลามันแปรเปลี่ยนไปเนาะ
ครับ
ก็คงมีใครทนไม่ไหวแล้วก็ต้องออกมาพูดอยู่ดีนะคะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนในสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบรวมกำลังนะคะการควบรวมทรัพย์สินนะคะ
อืม
รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลังจากที่มีการทำประชามติไปแล้วเนี่ยหมายคิดว่าข้อเท็จจริงเหล่านี้ทั้งหมดอะค่ะมันเป็นประจักษ์อยู่ในสังคมแต่อยู่ที่ว่า จะ เอ่อเราจะกล้าหาญแค่ไหนในการที่จะออกมาถามถึงมันหรือสงสัยถึงมันนะคะ
อืม
ซึ่งในช่วงตอนหกสามเนี่ยมันอาจจะเป็น พี่อานนท์ทนายอานนท์นำพานะคะเป็น รุ้งเพนกวินนะคะออกมาเปิดประเด็นในเรื่องนี้แล้วทุกคนก็เมื่อเห็นตรงกันถึงได้พูดกันต่อไปอย่างเป็นปกติมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็สามารถตอบได้ชัดเจนค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่มันคือเรื่องของทุกคนในสังคมเพียงแค่เมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสม
อืม อืม
คนในสังคมนั้นจะพูดเรื่องนี้ออกมาเอง
ครับ
ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่งค่ะ
ปูน ณ ตอนนั้นที่ออกมาเคลื่อนไหวอายุเท่าไหร่ได้นะครับ ที่เราออกมาพูด
น่าประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ไม่เกินนี้
เออ ๆ แล้วเห็นปูนขึ้นเวทีพูดฉะฉานเลยนะตอนนั้น ใช่ไหม
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปได้ช่วง สิบเจ็ดสิบแปด ยังออกมาชุมนุมออกมาพูดออกมาปราศัยไหมครับ แม้ว่าในท้ายที่สุดจะรู้ว่าณวันเนี้ย หนึ่งหนึ่งสอง สาม คดี แล้วก็คดีอื่นอีกสัก ยี่สิบ คดี
ผมคิดว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นในปี หกสาม อะไรเงี้ยครับ มัน มันคือการชำระซากเดนทางประวัติศาสตร์ คือเรารู้สึกว่า สังคมเราตั้งแต่มันเกิดความขัดแย้งปี สี่เก้า ไล่มาจนถึงปี ห้าเจ็ด อะไรเงี้ยครับ ที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดความขัดแย้งหลายอย่างมาก แล้วก็ความขัดแย้งนั้นเนี่ย มัน มันเป็นความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับผู้มีอำนาจ
ครับ
ซึ่งประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาความต้องการของตัวเองเนี่ยมา มาบอกกับผู้มีอำนาจ แล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ มันทำให้ระหว่างนั้นเนี่ยที่เราแล้วก็หลายๆคนน่ะกำลังเติบโตในประเทศเนี้ยครับผม
อืม
รู้สึกว่ามันหมดโอกาสหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตต่อในอนาคตทั้งในเรื่องของการเรียน เราเป็นคนต่างจังหวัดเราต้อง
ครับ
แสวงหาโรงเรียนที่ดีที่สุดใน ในจังหวัดนั้นเพื่อเข้ามาเรียน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอเราจบแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราต้องเรียนในมหาวิทยาลัยที่อยู่แค่ในจังหวัดนั้น เพราะว่ากำลังทรัพย์ของครอบครัวเราไม่เพียงพอ
อืม
คือเรารู้สึกว่าด้วยการศึกษาที่มันเป็นพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยที่ประชาชนควรที่จะเข้าถึงได้ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย
อืม
กับ กับโดนพรากออกไปทั้งรัฐธรรมนูญที่ระบุไว้ว่าเมื่อก่อนสิทธิของ ของปวงชนชาวไทยก็คือการเรียน แต่
ครับ
แต่ตอนนี้กลายมาเป็นหน้าที่
อืม
อะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยแหละมันเลยเป็นชนวนอีกหนึ่งชนวนที่ทำให้
อืม
ให้มันเกิดการต่อสู้ปี หกสาม มาก
มากขึ้น
เราเราคิดว่าถ้าสมมุติว่าปี หกสาม มัน มันจะยังไม่เกิดขึ้น
อืม
ในปี หกหก ปี หกเจ็ด มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าผลกระทบที่คณะรัฐประหารทำไว้
อืม
อะไรเงี้ยครับ รัฐธรรมนูญที่เขาเขียนไว้ให้อำนาจของชนชั้นนำสถาบันต่างๆ
อืม
ที่ ที่พยายามที่จะสถาปนาตัวเองขึ้นมาเหนือประชาชนเนี่ย มัน มันชัดเจนขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเนาะอย่างการเลือกตั้งรอบล่าสุดอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็คิดว่ามัน มันปรากฏชัดเจนแล้วว่ามันมีสถาบันใดสถาบันหนึ่งที่ ที่มีอำนาจเหนือกว่าประชาชน
อืม
อย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็คือยังยืนยันว่าก็คงออกไปชุมนุมออกไปปราศรัยกันเหมือนเดิมแหละถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ค่ะ อืมคือในส่วนของปูนเนี่ยไมค์คิดว่ามันค่อนข้างเห็นชัดนะคะ
อืม
จากการที่เห็นปัญหาในเชิงประเด็นที่ตัวเองพบเจออยู่เนาะมันเชื่อมไปถึงปัญหาเชิงโครงสร้างได้และเมื่อเราเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างแล้วค่ะไมค์เชื่อเลยว่าไม่มีใครที่จะสามารถหันหลังหรือปิดหลับหูหลับตาใส่มันได้อีกนะคะปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราว่ามานี้เนี่ยก็คือการจัดสรรอำนาจ
อืม
ในสังคมไทยมันเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่ารัฐธรรมนูญถึงแม้จะเขียนไว้ว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในทางวัฒนธรรมในการปฏิบัติ
อืม
หรือว่าการบังคับใช้กฎหมายหรือแม้แต่วัฒนธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐเองเนี่ยได้มองว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดหรือไม่นะคะ
อืม
เลยมีการตั้งคำถามกลับมาว่าแล้วตอนนี้ใครกันแน่เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในทางกายภาพหรือว่าในทางสภาพแวดล้อมจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะเพราะฉะนั้นมันจึงเลี่ยงไม่ได้ค่ะถ้าหากเราอยากแก้ปัญหาในสังคมทั้งระบบและรวมถึงยกระดับสังคมให้มันเป็นสังคมเพื่อประชาชนจริงๆเนี่ยเราต้องรื้อไปถึงปัญหาถึงโครงสร้าง
อืม อืม
จุดบนสุดของอำนาจ
อืม
และจัดสรรมันใหม่เพื่อให้ประชาชนอยู่จุดบนสุดของอำนาจนั้นให้ได้ค่ะ
ยังคุยกับสองคนเนี่ยคือสองคนเนี่ยก็ยังมีความหวังยังอยู่ในสิ่งที่สามปีที่แล้วเราคิดยังไงเนี่ยคุยกันวันนี้ก็สัมผัสได้นะว่าเรายังคิดแบบเดิมยังเรียกร้องแบบเดิมแต่รูปแบบการผลักดันอาจจะแตกต่างออกไปเพราะว่ามันไม่มีม็อบไม่มีการชุมนุมแล้วล่ะณวันนี้นะตอนเนี้ยนะเราปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารหรือว่าอุดมการณ์ของเรายังไงบ้างว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันณวันนั้นวิธีการแสดงออกคือการชุมนุมเนาะวันนี้เราเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างครับไม่เอาประเด็นที่ตัวเองคิดตัวเองฝันเนี่ยผลักดันหรือว่า ได้มันออกไปยังไงได้บ้าง
คืออย่างตัวไมค์เองเนี่ยไมค์คิดว่าการชุมนุมการบนลงบนท้องถนนเนี่ยนะคะเป็นเพียงหนึ่งยุทธวิธีหรือหนึ่งวิธีการเท่านั้นในการเรียกร้องนะคะซึ่งไมค์เองรู้สึกว่าหลายๆคนเองก็เห็นตรงกันนะคะทีนี้เมื่อถึงจังหวะหนึ่งที่ต้องลงถนน มันก็อาจจะต้องประเมินกับสภาวะของจังหวะเวลาสถานการณ์ทางการเมืองใช่ไหมคะว่ามันจะได้ผลแค่ไหนอย่างไรในช่วงจังหวะปัจจุบันนี้ยิ่งเป็นช่วงหลังการเลือกตั้งเนี่ยจุดสนใจทางการเมืองหลายจุดเข้าไปอยู่ในสภา เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรให้การเรียกร้องของเรานั้นยังคงสมเหตุสมผลด้วยนะคะแล้วก็แล้วก็ทำให้มันสร้างสรรค์หลากหลายมากขึ้นเพื่อให้การเรียกร้องนี้ไม่ใช่การเรียกร้องเพียงแค่คนกลุ่มเดียวแต่เป็นเรื่องของทั้งสังคมที่ต้องพูดร่วมกันทั้งหมดนะคะ การทำแคมเปญเรื่องการล่ารายชื่อ Con for All อย่างที่อย่างที่ทำตอนช่วงล่ารายชื่อคำถามประชามติเนี่ยอันนั้นก็เป็นช่องทางหนึ่งเนาะในการยันทางกระบวนการทางรัฐสภาด้วยนะคะเราต้องการล่ารายชื่อให้ครบเพื่อที่จะไปยื่นกับคอรอมอเพื่อที่จะแสดงเจตจำนงกับคอรมอการทำเป็นแคมเปญขึ้นมาการโหมกระแสในทางออนไลน์เนี่ยหมายคิดว่านี่เองก็เป็นหนึ่งในการเรียกร้องด้วยที่เป็นจุดร่วมให้คนในสังคมคนในสังคมทั้งหมดเนี่ยได้ส่งเสียงเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
อาจจะเป็นเรื่องอื่นพ่วงด้วยอย่างเช่นถ้าหากเราจะพูดกันถึงเรื่องนิรโทษกรรมใช่ไหมคะ แล้วพรบนิรโทษกรรมที่พรรคอื่นๆเสนอกันมาเนี่ยไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามเนี่ยเสนอออกมาแล้ว แล้วมันอาจจะไม่ตรงใจเรามันอาจจะยังไม่ครอบคลุมปัญหาของภาคประชาชนมากทั้งหมดงั้นประชาชนเสนอเองได้ไหม
อืม
หมายคิดว่าการเสนอกฎหมายเองก็เป็นช่องทางหนึ่งในการเรียกร้องและการต่อสู้ของประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้ว ในช่วงที่สังคมโฟกัสไปที่รัฐสภาเนี่ยสภาอาจจะเป็นสนามใหม่นะคะในการที่ประชาชนต้องเข้าไปมีพื้นที่ให้ได้มากที่สุดในการที่จะยันกับนักการเมืองด้วยค่ะ
อืม ของปูนเป็นยังไงว่า แต่ก่อนเราชุมนุมลงถนนประท้วง ข้อเรียกร้องต่าง ๆ เราถึงออกไปได้ ณ ตอนนี้เราผ่านช่องทางไหนยังไงครับ?
เรารู้สึกว่า ณ ตอนนี้เนี่ยประชาชนเขา รู้
อืม
รับ เริ่มรับรู้แล้ว อาจจะทั้งหมดหรือไม่ทั้งหมดเกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นภายในประเทศเนาะ
อืม ครับ
คือตอนเราชุมนุมเขาอาจจะติดตามแล้วก็รู้หรือว่าไม่รู้ อะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่าหลังจากการเลือกตั้งมาเนี่ยคนทราบแล้วว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศเราเนี่ยมีปัญหา
อืม อืม
ผมคิดว่าการจะแก้ไขปัญหาประเทศเนี่ย วาระแรกที่รัฐบาลควรจะทำ แล้วก็ รัฐบาลอื่นมีโอกาสแต่ไม่ทำเนาะ
อืม
ผมคิดว่าเราควรเริ่มต้นใหม่ด้วยการกำหนดอำนาจของประชาชนขึ้นมาใหม่
อืม อืม
สถาอำนา สถาปนาอำนาจสูงสุด ซึ่งคือรัฐธรรมนูญให้มันเป็นอำนาจของประชาชนจริงๆ
ครับ อืม
ครับผม ให้อำนาจทางการเมืองแก่ประชาชน ให้อำนาจทางเศรษฐกิจแก่ประชาชน แล้วก็ให้อำนาจทางสังคมแก่ประชาชน ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็น เป็นสิ่งที่จะทำให้สังคมไทยเราอะอยู่ด้วย ด้วยกันได้
อืม
ภายใต้ อ่า ความคิดเห็นที่มันแตกต่าง ซึ่งเราต้องยอมรับว่าแบบทั้ง ทั้งฝ่ายของอนุรักษ์นิยมเอง แล้วก็ฝ่ายอำนาจนิยมกับฝ่ายคนรุ่นใหม่อะ
ครับ
มันมีข้อแตกต่างกันที่บางสิ่งบางอย่างผมรู้สึกว่าเราหาทางออกร่วมกัน แล้วเราก็มาเจรจากันเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าเรา เราไม่สามารถพูดได้เลยว่า ฝ่ายอนุรักษ์เองเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหา เพราะว่าสิ่ง สิ่งที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เขาส่งทอด กันต่อๆมาอะไรเงี้ยครับผม ทั้งวิธีการปฏิบัติหรือว่าความเชื่ออะไรเงี้ย มัน มันเป็นปัญหาต่อกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศไทยทั้งหมดเลย
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยครับผม ถ้า ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดวาระการเดินหน้าต่อของประเทศ ไปด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยการเอารัฐธรรมนูญที่มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมากที่สุดก็คือรัฐธรรมนูญ
ครับ
สี่สิบ เนี่ยมาเป็นต้นร่าง
อืม
อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ให้เกิดการแก้ไขปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกับบริบทปัจจุบันมากที่สุดเนี่ยครับผมมันจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้
อืม
แล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
อืม
อะไรเงี้ยครับผม คืนอำนาจให้กับประชาชน
อืม
ซึ่ง
ครับ
ซึ่งอย่างในส่วนของปูนเนี่ยคือแน่นอนว่าออพอ
ครับ
Point ของการต่อสู้เราเห็นองค์รวมอะเนาะปูนถึงย้ำถึงเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะมันคือการจัดสรรอำนาจใหม่
อืม อืม เหมือนมายก็มาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าท้ายๆที่สุดอะเราอยู่ร่วมกันโดยต้องมีกติกาเดียวกันว่า
ใช่
รัฐธรรมนูญนี่แหละจะเป็นกติกาที่เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเห็นต่างกันขนาดไหนแต่ว่ามีกฎหมายสูงสุดที่เป็นธรรมเราจะอยู่ร่วมกันได้พี่ถามแบบนี้ถ้าเอาแบบไวๆเลยที่สมัยนี้เขาเรียก
ค่ะ
quick win เนี่ยถ้าแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราอยากเสนอแก้ยังไงก่อนหรือมีหลักการยังไงก็ได้มายก่อนก็ได้นะครับ
เบื้องต้นนะคะเบื้องต้นนะคะรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยติดล็อกหลายอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ในเบื้องต้นถ้าจะอิงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สี่ทับหกสี่ เนี่ยที่บอกว่าจะต้องมีการทำประชามติก่อนถ้าหากจะร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยคำถามเบื้องต้นในการเปิดทางจำเป็นจะต้องเรียบง่ายพื้นฐานที่สุดนะคะอย่างเช่นท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แค่นั้นไม่มีการติดล็อกไม่มีการเซ็นเซอร์ว่าห้ามไปแตะหมวดไหนเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยค่ะว่ากระบวนการทำประชามตินั้นจะนำไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนได้จริงๆหรือว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นประชาประชาธิปไตยได้จริงๆเพราะมันถูกแทรกแซงด้วยใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งล็อกสเปคมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่ก็จริงและเร่งด่วนก็จริงค่ะแต่ในสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องควบคู่กันไปด้วยก็คือเรื่องของการนิรโทษกรรมด้วยนะคะแม้ว่าเราจะจัดสรรอำนาจใหม่แล้วแต่เราไม่ได้มีการคืนความเป็นธรรมให้กับผู้ที่เคยสูญเสียหรือว่าผู้ที่เคยถูกละเมิดไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่การก้าวข้ามความขัดแย้งจริงๆอยู่ดีและไม่ใช่การคืนอำนาจให้กับประชาชนจริงๆอยู่ดีนะคะการนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นช่องทางสำคัญที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชนคืนหลักการว่าประชาชนคือผู้ที่มีอำนาจในการวิพากษ์วิจารณ์ทุกองค์กรที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนี้ได้และอำนาจนี้ควรจะต้องได้รับการประกันผ่านรัฐธรรมนูญด้วย
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นใครที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพนะคะใครที่ถูกปิดปากจากการใช้สิทธิเสรีภาพเนี่ยก็ควรที่จะต้องได้รับการนิรโทษกรรมลบล้างความผิด
ครับ
เพื่อเป็นการยืนยันว่าประชาชนอย่างพวกเรายังคงมีอำนาจในการวิพากษ์วิจารณ์ทุกสถาบันทุกหน่วยงานที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญได้อย่างชอบธรรม
อืม
มันต้องเกิดควบคู่กันค่ะ
ก็คือ ก็คือคู่กันไปเลยทั้งแก้ไขแล้วก็ในเรื่องของหลักประกันในการแสดงความคิดเห็น
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ภาพกว้างๆเป็นแบบนี้ปูนมองยังไงถ้าแก้รัฐธรรมนูญประเด็นที่เรามองว่าควรทำควรแก้ไขจริงๆรื้อใหม่อะนะคืออาจจะใช้คำนี้ได้เลยเราเห็นประเด็นอะไรครับ
ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ นี่มันมันใช้คำว่า
อืม
รื้อได้เลยเนาะแบบร่างใหม่ทั้งฉบับ
ครับ
อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีปัญหาแทบทุกหมวดทุกมาตราอะไรเงี้ยรวมถึงที่มาของมันด้วยเนาะ
ครับ
แต่ผมคิดว่าอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นก็คือว่าผมคิดว่าการที่เราเอารัฐธรรมนูญ สี่สิบ ขึ้นมาเป็นต้นร่าง
อืม
อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ให้คณะกรรมาธิการเนี่ยพิจารณาไปก่อนเลยแล้วก็มีการลงมติหารือบังคับใช้ในสภาแล้วก็ประกาศใช้ให้สภาลงมติว่าประกาศใช้อะไรเงี้ย หลังจากนั้นยุบสภาแล้วมาเลือกตั้งกันใหม่เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้แหละจะเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนจริงๆด้วยการที่ว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขทุกหมวดทุกมาตราได้แล้วด้วยภายใต้เงื่อนไขของพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้เนาะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำเหมือนเหมือนที่ผู้ใหญ่เขาว่าอะไรเงี้ยครับผมให้มันสามารถที่จะแก้ปัญหาไปได้ทีละ
ครับ ครับ
step อย่างน้อยที่สุดก็คือเราไม่ได้อยู่ภายใต้กฎกติกาของรัฐธรรมนูญหกสิบ
อืม
ที่ให้อำนาจของสถาบันอื่นๆมากไปกว่าสถาบันประชาชนเนี่ยครับ
แต่ก็ต้องย้ำว่าอันนี้คือบาร์อย่างน้อยที่สุดนะคะ
อันนี้คือ
บาร์น้อย
บาร์อย่างน้อยที่สุดนะคะ
อันนี้คือ ขั้นต่ำนะครับผม
ใช่อันนี้คือขั้นต่ำที่สุดนะคะ
อันนี้คือขั้นต่ำคือเรารู้สึกว่า
อืม
ถ้าถามในใจผมเนี่ย
อา
สสรเราก็ต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับตามหลักการทุกอย่างต้องมาจากการเลือกตั้ง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประชาชนทั้งหมดใครมีความคิดเห็นเรื่องไหนอะไรเงี้ยก็ต้องมาคุยกันเปิดพื้นที่คุยกัน
อืม ควรแก้ได้หมดทุกหมวดทุกมาตรา
ใช่ครับผม
มองแบบนั้นใช่ไหม?
ใช่ครับแต่พอเรามามองด้วยภายใต้เงื่อนไขของพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมุติเราจะปล่อยให้รัฐบาลชุดเนี้ย
อืม
ทำอย่างอื่นซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันแหละแต่มันมีสิ่งที่สำคัญกว่า
อืม
ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติในการที่ประชาชนเนี่ยเรียกร้องให้แก้มาตั้งแต่รัฐบาลก่อน
ครับ
แต่รัฐบาลเนี้ยเป็นความหวังที่จะทำให้ให้เขาได้เราก็รู้สึกว่าตรงนี้แหละจะเป็นการประนีประนอมกันมากที่สุด
อืม
ระหว่างประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจกับคนที่กำลังหวงแหนอำนาจอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเหมือนเราไม่สามารถที่จะท่านไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างให้ตามใจท่านได้แล้วท่านก็บอกเราว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างให้ตามใจเราได้วันนี้เราก็เลยมาบอกว่าท่านกับเรามาคุยกันไหม
อืม อืม
อะไรที่มันคงไว้ได้อะไรที่มันแก้ไขได้อะไรที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันจริงๆอะไรที่เราจะเดินหน้าไปด้วยกันจริงๆเนี่ยเรามาคุยกันดีกว่า
ครับ อา
อย่าใช้ความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยมาเป็นข้อสกัดกั้นไม่ให้ประเทศมันพัฒนาเลยอะไรเงี้ยครับ
ปูนเริ่มมานะ <chuckles> คุยไปคุยมาปูนเริ่มมานะมายเสริม
แต่
จะเสริมอะไรไหม?
อันนี้อันนี้ไม่ขออนุญาตเสริมเลยนะคะ
อา
อันนี้คือข้อเสนออย่างละมุนละม่อมที่สุดแล้วค่ะ
อา ๆ
ข้อข้อเสนออย่างละมุนละม่อมที่สุดแล้วถ้าหากว่ารัฐบาลชุดนี้อับจนหนทางและ
อืม
จนถึงจะต้องไปใช้วิธีนี้เนี่ย
อืม
ก็ช่วย แสดงความบริสุทธิ์ใจและอธิบายให้กับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาด้วยนะคะถ้าหากว่าจะเลือกวิธีการนี้นะคะแต่ว่าในทางเบื้องต้นเนี่ยในเมื่อรัฐบาลชุดนี้ได้
อืม
พูดออกมาตั้งแต่ตอนเริ่มจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยว่าเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นวาระเร่งด่วนเพราะฉะนั้นก็ต้องจริงจังกับมันหน่อยนะคะ มีการจัดตั้งคณะกรรมการในการศึกษาการจัดทำประชามติ
อืม
จะมีการเคาะคำถามประชามติออกมาหมายคิดว่า เรื่องเหล่านี้ที่เขาได้เดินไว้แล้วเนี่ยเป็นคีย์สำคัญที่ต้องทำให้ไม่ สร้างไม่เป็นชนวนใหม่ในการสร้างความขัดแย้งในภายหลังนะคะ การที่คำถามติดล็อกเนี่ยสุดท้ายมันอาจจะเป็นการสร้างความขัดแย้งแทนที่จะเป็นการป้องกันความขัดแย้งก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราในฐานะภาคประชาชนค่ะเรายังคงยืนยันว่ากระบวนการนำไปสู่รัฐธรรมนูญที่เป็นธรรมและเป็นประโยชน์กับประชาชนได้มากที่สุดก็คือรัฐธรรมนูญต้องสามารถเขียนใหม่ได้ทั้งฉบับทุกหมวดทุกมาตราไม่มีการติดล็อกไม่มีการติดเซ็นเซอร์ไม่ได้หมายความว่าเราจะแก้ทั้งหมดแต่ต้องไม่มีใครมาเซ็นเซอร์ประชาชนและอย่างที่สองก็คือคนที่จะเป็นคนกำหนดเนื้อหาในนั้นจะต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้มีโอกาสในการประกันสิทธิ์ประกันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของพวกเขากันเองไม่ใช่มีใครมาตัดสินคิดแทนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูญจึงเป็นเรื่องสำคัญแต่ก็อย่างที่บอกว่า ละทิ้งเรื่องนิรโทษไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันคดีความยังคงวิ่งไปทุกวันนะคะคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองในตอนนี้มี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนรวมหนึ่งหนึ่งสองอยู่ในนั้นด้วยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย คดี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนนะคะคดีความหนึ่งหนึ่งสองที่ ทางศูนย์ทนายไม่ได้ให้ความช่วยเหลือแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยถูกจับเข้าไปขังในเรือนจำและ
อืม ครับ
ไม่ได้มีโอกาสพบเจอทนายไม่ได้
ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเพราะเขาไม่รู้ถูกไหมศูนย์
เขาไม่รู้
ศูนย์ทนายไม่รู้ไม่ใช่ว่าจะไม่ช่วย
ใช่ค่ะ
อ่าคืออาจจะ
ใช่ค่ะ
คอนแท็กต์ กันไม่เจอ
ถูกต้องค่ะมีหลายเคสมากเลยนะคะที่ศูนย์ทนายไม่ได้รับรู้เนาะและตัวผู้ที่ถูกดำเนินคดีเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่าจะช่องไม่ได้ไม่ได้ทราบว่าจะมีช่องทางไหนในการติดต่อศูนย์ทนายได้บ้างนะคะก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือในการต่อสู้คดีจากศูนย์ทนายมารู้อีกทีก็คือมีเพื่อนเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ครับ อืม
แล้วก็ไปเจอคนที่โดนคดีความมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ในเรือนจำด้วย
อ๋อ หมายความว่า เฮ้ย อ๋อ คุณโดนคดีอะไรมา อ้าว บอกว่า
ใช่ค่ะ
ร้อยสิบสอง ถึงรู้
ใช่ค่ะถึงรู้บอกอ้าวแล้วใครเป็นทนายให้ก็เลยเพิ่งจะได้บันทึกข้อมูลจากในเรือนจำมาส่งให้ทนายและท่านส่วนทางศูนย์ทนายเนี่ยถึงได้บันทึกข้อมูลเอาไว้นะคะ
อ๋อ ครับ อืม
ซึ่งมีหลายคดีมากด้วยนะคะในช่วงหลังๆมานี้
ส่วน ส่วนใหญ่เป็นอะไร จากการชุมนุม หรือการ จากการแสดงความคิดเห็นใน Social Media
ใช่ค่ะเป็นการแสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียซะส่วนใหญ่เลยค่ะ
อ๋ออา ๆ
การแชร์โพสต์นะคะการคอมเมนต์นะคะพวกนี้โดนเยอะมากการเอ่อเอ่อการโดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในช่วงเหรอ
ด้วยเนาะ
ใช่ตัดต่อรูปอย่างกรณีของคุณวารุณีเนาะ
ตัดต่อรูป อืม
ก็เป็นเรื่องของการตัดต่อรูปนะคะซึ่งอันนั้นก็โดนด้วยเช่นเดียวกันเอ่อหลายๆอันเนี่ย จริงๆแล้วเพียงแค่กดแชร์
อืม
มันเพียงแค่กดแชร์เองนะคะ
ครับ
สมมติว่ามีคนแชร์อยู่พันกว่าคน
อืม ๆ
แต่ว่าอาจจะมีสักประมาณสามคนที่โดนคดี
เพราะ เพราะว่า
ในบางครั้งอาจจะมีคนกลุ่มบางกลุ่มค่ะที่เป็นคนคอยสแกนดูเนาะแล้วก็ไปไล่แจ้งนะคะถ้าเห็นการกระทำที่เขามองว่าเป็นการผิดต่อมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเขาก็จะไปแจ้งความดำเนินคดี
อืม อืม
เพราะมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันเปิดโอกาสให้ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้นะคะ
ม มา หมายความว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีความเห็นต่างกับ กับเราทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
คอยไล่ดูแบบนี้เหรอ คอยไล่ดู
ค่ะ
แคป พรินต์ ไปแจ้งโรงพัก
ค่ะค่ะหมายหมายคิดว่าเอ่อเอ่อจริงๆข้อมูลในส่วนนี้เองเนี่ยเอ่อทางกลุ่มที่เขาอยากจะ เขาเอ่ออยากจะคงรักษาในตัวกฎหมายตัวนี้ไว้เนาะอยากจะบังคับใช้กฎหมายตัวนี้เนี่ยเขาก็มีการประกาศตัวแล้วก็มีการตั้งกลุ่มออกมาด้วยนะคะที่จะไปไล่ดูว่ามีใครเดินเอ่อ คิดเห็นอย่างไรบ้างที่จะถูกไปดำเนินคดีได้นะคะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือภาครัฐเองนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ย ก็มีหลายคดีที่เป็นการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
และไปเป็นการแจ้งเคสที่มาจากโพสต์ออนไลน์
อืม
มาจากเรื่องราวในโซเชียลมีเดียด้วยเหมือนกัน
อืม
เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีทีมนะที่คอยสแกนดูด้วยหรือเปล่าว่ามีใครที่ทำผิดมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองหรือไม่หรือเข้าข่ายที่จะถูกดำเนินคดีหรือไม่แล้วก็ดำเนินคดีกับพวกเขาซึ่งเคสเหล่านี้ค่อนข้างน่ากังวลค่ะเพราะคนที่โดนดำเนินคดีบางครั้งเราไม่รู้จัก
อืม
อย่างที่บอกว่ารู้ตัวอีกทีเขาอยู่ในเรือนจำแล้วบางคนไม่มีญาติไม่มีคนส่งข้าวส่งน้ำให้ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะมากในช่วงหลังแต่แทบไม่มีคนรู้เลยค่ะ
อืม ทั้งกลุ่มคนที่คิดเห็นต่างทางการเมือง รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่บอกว่าคอยสแกนดูและไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย ณ ปัจจุบันยังมีอยู่ไหม หรือว่ามันมีแค่ช่วงที่เราออกมาชุมนุมกัน
ไม่คิดว่าช่วงนี้ก็น่าจะยังมีอยู่นะคะน่าจะยังมีอยู่นะคะเพราะว่ายังคงมีคนโดนมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองอยู่เรื่อยๆ
อืม อืม
ส่วนใหญ่ช่วงหลังพอไม่มีการชุมนุมแล้วอย่างที่บอกค่ะเป็นพ่วงกับพรบคอมมาด้วยนะคะเพราะเป็นการความเห็นเอ่อเป็นการแสดงความเห็นในทางออนไลน์เนาะ
อืม ครับ
ซึ่ง คดีอย่างเคสล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งมีการตัดสินลงโทษไปเนาะของเคสของพี่ธีรนัย
อืม
ใช่ไหมคะนั่นแค่แชร์โพสต์เอง
ครับ
แค่แชร์โพสต์เองนะคะก็โดนไปหกปี
อืม
สามกระทงนะคะไม่รอลงอาญาด้วยไม่ได้รับการประกันตัวด้วยเข้าไปในเรือนจำแล้วนะคะ
อืม
ก็ คดีความพวกนี้ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ว่า มันเป็นความผิดของรัฐค่ะที่รัฐทำให้เรารู้สึกเหมือนต้องชินกับมัน
อืม
แล้วทำให้เมื่อทุกครั้งที่มีคนโดนดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองและถูกเอาเข้าไปในเรือนจำเนี่ย เราก็ทำได้เพียงแค่กดแชร์
อืม
ข่าวสารเหล่านั้น แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะคะหมายหมายเข้าใจว่าคนในสังคมหลายๆคนไม่ได้นิ่งเฉยกับการ ที่รัฐดำเนินคดีแบบนี้หรอกแต่ ภาครัฐมันทำให้เราชินและชาค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเรา หมดความรู้สึกกับมันแล้วก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ
ณ วันนี้พอเรามาย้อนพูดในหัวข้อหลักที่เราชวนทั้งสองคนมาคุยกัน คือในเรื่องของการนิรโทษกรรมที่หลายฝ่ายยังเห็นต่างว่าคดี หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยไม่ควรได้รับการนิรโทษ ถ้าเข้าสภาไปแล้วถ้าพิจารณากันเนี่ยหลายฝ่ายมองว่าเดี๋ยวก็ถูกปัดตก ถามแบบนี้ว่า เรายังมีความหวังหรือว่ามีความเชื่อไหมว่าร่างพรบนิรโทษกรรมไม่ว่าจะเป็นฉบับไหนก็ตามนะ ที่มี หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย จะผ่านในรัฐบาลของที่เพื่อไทยเป็นแกนนำอยู่
อืม อืม ปูนไหม
เดี๋ยวปูนแล้วมาไม้นะ ปูนก่อนก็ได้ครับ
โอเค
ในสังคมเรามันมันเคยเกิด อะไรแบบนี้ขึ้นแล้วครั้งหนึ่งเนาะคือถ้าเราจำกันได้ก็คือ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม
ครับ
ผมรู้สึกว่าตอนนิรโทษตอนนั้นเนี่ยมันรวมทุกวิธีคิดทุกวิธีการทุกความเห็นต่างเป็นการให้คนป่าคืนเมืองวางอาวุธ
อืม ครับ อืม
เขาไม่ได้ บอกด้วยซ้ำว่าต้องเหมารวม หนึ่งหนึ่งสอง หรือว่าบอกอะไรแบบนี้แต่เป็นการให้โอกาสคนทุกคนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองเกิดความขัดแย้งขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างเงี้ย
อืม
ได้มีโอกาสกลับเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
อืม
ทุกวันนี้เราก็จะได้เห็นคนหลายๆคนที่ออกจากป่าเนาะมาเป็นบุคคลที่มีความสามารถพัฒนาประเทศชาติ
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมผมจึงคิดว่าด้วยวาระแบบนี้ด้วยอำนาจรัฐแบบนี้ด้วยสถานการณ์ตอนนี้อย่างเงี้ยครับผมเราควรที่จะทำให้ความขัดแย้งที่มันมีมาตลอดระยะเวลา
อืม
ยี่สิบ ปีเนี่ยยุติลงได้ด้วยการนิรโทษกรรมทุกความคิดเห็นทุกคดีความที่เกิดขึ้นจากการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพทางการเมืองครับผม
ยังมีความหวังว่าจะเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับ ในรัฐบาลชุดนี้
ก็ เสียวๆอาจจะไม่ได้หวังอาจจะเสียว
เสียวๆอ้อๆ ครับ
<laughs>
มายมองยังไง
เอ่อมายังมีความหวังอยู่นิดหน่อยค่ะอยู่นิดหน่อยค่ะในส่วนที่ว่าอย่างที่บอกไปในช่วงต้นเนาะว่าทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็เคยพูดไว้ในก่อนเลือกตั้งนะคะว่าก็อย่างเรื่องมาตรา
อืม
หนึ่งร้อยสิบสอง ก็เห็นด้วยว่ามันมีปัญหาในการบังคับใช้นะคะแล้วเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณอุ๊งอิ๊งได้ให้สัมภาษณ์ไปก็มีคนถามเนาะว่าเพื่อไทยจะประกบร่างไหมกับก้าวไกลนะคะแต่ทีนี้เขาก็ได้ตอบมาว่าเหมือนกับว่าก็มีการเห็นด้วยอยู่แล้วนะคะในหลักการเรื่องนิรโทษกรรมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นด้วยกับหลักการนิรโทษกรรมก็ทำให้มันเกิดขึ้นด้วยนะคะ
อืม
พรรคเพื่อไทยเองจำเป็นจะต้องเป็นหัวหอกนำนะคะในการที่เปิดพื้นที่ถ้าหากมีข้อจำกัดเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พรรคเพื่อไทยพอจะต่อรองกับรัฐบาลเอ่อพอพอต่อรองกับพรรคร่วมได้ไหมเพื่อที่จะให้รัฐบาลเป็นตัวตั้งต้นในการเปิดพื้นที่ในการพูดคุยเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในสภาก็ได้นะคะหรือว่าตั้งเป็นคณะกรรมาธิการก็ได้หรือแม้แต่การเปิดเวทีรับฟังความเห็นของภาคประชาชนก็ได้นะคะหมายคิดว่ารัฐบาลจำเป็นต้องทำให้เกิดก่อนนะคะถ้าหากว่ายังคงเห็นความสำคัญของการพยายามก้าวข้ามความขัดแย้งยุติความขัดแย้งนะคะหรือบรรเทาความขัดแย้งเนี่ยก็ต้องมากลับมาเริ่มที่การนิรโทษกรรมประชาชนเพื่อให้คดีความทางการเมืองที่มันเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งในช่วงก่อนหน้านี้และเป็นผลพวงที่มาจากความขัดแย้งก่อนหน้านี้เนี่ยมันได้ถูกทำให้เป็นธรรมมากขึ้นและก็ได้เป็นการให้โอกาสตัวเอง
อืม
ในการที่จะ ให้คือจะต้องเรียกอย่างนี้ว่าเป็นการให้โอกาสตัวเองนะคะในในทางของพรรคเพื่อไทยนะคะให้โอกาสตัวเองว่าครั้งนี้ได้มาพิสูจน์แล้วว่าโอเคเขามาเพื่อทำเพื่อประชาชนด้วยเช่นเดียวกันไม่ได้ไม่ได้ต้องการก้าวไปอยู่กับขั้วนั้นนะคะเพียงเพื่อแค่อยากจะจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ว่าต้องการเข้าไปเพื่อจัดการให้มันเกิดความเป็นธรรมกับประชาชนให้ได้จริงๆนะคะ
อืม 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 โอเค ช่วงท้ายพี่ชวนคุยแบบนี้ ประเด็นการเมืองแล้วกัน
ค่ะ
ประเด็นนิรโทษกรรมเรายังมีความหวังพี่สรุปความแบบนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นในรัฐบาลเพื่อไทย ปูนบอกเสียวๆ นี่บอกว่า ไม่บอกว่าอาจจะเกิดขึ้นเพื่อให้รู้ว่าเพื่อเข้ามาไม่ใช่เพื่อไปจับขั้วนั้นอย่างเดียว แต่ว่ามาทำเพื่อประชาชนได้ ชวนคุยแบบนี้ครับ ช่วงท้ายๆว่าเรายังมีความฝันความหวังอะไรกับการเมืองไทยอยู่ณตอนนี้ มาก่อนก็ได้นะ
แน่นอนค่ะมายยังคงมีความฝันกับการเมืองไทยอยู่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกที่มายออกมาเคลื่อนไหวนะคะ
ครับ
แม้ว่า อุปสรรคในการต่อสู้ทวงคืนอำนาจประชาชนมันจะเยอะแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าหากเรายังคงมีความหวังอะค่ะไม่ว่าอุปสรรคใดเราก็จะหาวิธีการในการก้าวผ่านไปให้ได้
อืม อืม
และตลอดช่วงเวลาตั้งแต่หกสามเป็นต้นมาเราเห็นแล้วว่าการตื่นตัวทางการเมืองนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่กระแสวูบวาบแล้วหายไป
ครับ
แต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในสังคมมันคือการทำงานทางความคิดค่ะแล้วคนหลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยเมื่อเราเข้าใจรูปแบบและวิธีการที่หลากหลายมากขึ้นการกลับมาทำงานทางความคิดก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราโหมหนักมากในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าพวกเราทุกคนในฐานะประชาชน สามารถที่จะติดอาวุธทางความคิดมี ความมั่นใจเข้มแข็งในหลักการเชิงอำนาจของเราได้อย่างเต็มที่เนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้ต่อความไม่เป็นธรรมทุกอย่างเนี่ยมายคิดว่าเราจะกลายเป็นประชาชนที่เข้มแข็งแล้วก็ทำให้ประเทศนี้มันเป็นตามระบอบประชาธิปไตยได้จริงๆยังมีความหวัง
คือยังมีความหวังอยู่เต็มเปี่ยม
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.